กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับปู่ฤาษีฟ้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปู่ฤาษีฟ้านี่ได้เลขมาฝาก FC แล้วครับท่านผู้ชมเนาะมั่นใจแห้งครับงวดนี้ฟันธงเลยครับท่านผู้ชมเนาะ ผีเมมาหาผีเมมาบอกครับท่านผู้ชม แล้วก็บวกกับเลขที่ทำพิธีเอาหยดน้ำตาเทียนเห็นเป็นตัวเลขครับ สิเป็นเลข3ตัวเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับปู่ฤาษีฟ้าของเฮากันครับ กราบนมัสการครับปู่ฤาษีกราบนมัสการครับ
เออสาธุเด้อบ่แอมเด้อ
สาธุสาธุ
แล้วก็ เจริญธรรม
ครับ
สวัสดีFC มันนั่นล่ะเด้อ
สาธุสาธุครับปู่
เออ เออ
อัน เป็นยังไงเนาะปู่อันในนั่งสมาธิแล้วบ่ครับเมื่อคืนนี่โอ้อันมื้อนี้ครับ
อ๋อ บ่ได้นั่งได้ปฏิบัติธรรมอยู่ล่ะแต่ว่าเฮาก็สิได้มาเฮ็ด ตามนัดนั่นล่ะเลขน้ำตาเทียนของเฮานั่นล่ะ
ครับครับ ครับปู่
อืม ก็เลขน้ำตาเทียนของเฮาก็บ่ทันได้ว่าเนาะว่าความฝันเมื่อคืนก่อนเนาะ
ครับครับครับได้ครับ
อืม
ฝันดีบ่ปู่
ความฝันเมื่อ ฮะ
ฝันดีบ่ครับ
ว่าก็ฝันดีแหละเนาะ
ครับครับครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝัน จะว่าดีบ่ดีแล้วโยมแม่เพิ่นที่ตายจากไปเพิ่นมาเข้าฝันมาบอกเลขเด้ตัวนี้
ครับผม
เออ มาบอกเลขเด้
ครับ
ก็ สิเอาเป็นตัวเลขเลยบอกเฮ้ยบอกกันไปเลขก่อนนี้จังได
แล้วแต่ปู่ครับ เพิ่นมาเอาเพิ่นมาบอกว่าจังไดก่อนครับเอาเว้ารายละเอียดให้
เออเฮาก็
FC ฟังก็ได้ครับ
เพิ่นมาบอก เป็นตัวเลขเลยเด้
บ่ครับ
อืม
บอกเลยก็ได้ปู่
เออ ก็60กับ50นี่เลขเพิ่นบอก
60กับ50ครับ
แม่นี่เลขบอกเด้อเลขโยมแม่ที่เพิ่นเสียชีวิตไป5-6
ครับ
ปีที่แล้วเพิ่นมาเข้าฝันบอกเลข
ครับ
อืม เพิ่นมาบอกเลขพร้อม เอาหมาตายมาพร้อม
เอาหมาตายมาให้อีก
เออ วางให้พร้อมหมาตายอ่ะ
ครับ
นี่ล่ะมันประเด็นนี่คือว่าเพิ่นมาย้ำแล้ว ฟันไปเลยเลขศูนย์มี100%
หมาตายคือว่าเสร็จแล้วเลขตัวนี้เนาะปู่เนาะ
เออ เออเสร็จแล้ว60 50บ่พลาด
ครับผม บัด บัดนี้อันแม่อันโยมแม่เพิ่นอายุจักปีล่ะครับ หลวงปู่
โยมแม่เพิ่นอายุไอ้60 60 6 64 63นี่ล่ะ
60 63ย่าง64เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับครับ มาถาม มาอายุเพิ่นกันไว้เนาะครับ
แม่น แม่นแต่ว่าก็มันสิบ่หลายบ่ FC เพิ่นก็จะให้มันถูกเน้นๆบ่อยากให้มันหลายเด้มันสิบ่หลายตัวไปบ่
โอ้ บ่เป็นหยังครับบัดหา FC เพิ่นถามมาทีหลัง
เด้
ครับ
อ๋อวางซั่นแหน่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาบอกเลข เพิ่นก็ว่าซื้อเอาเด้อเออ เราก็ ว่า60กับ50
ครับ
บาดนี้ในมือเพิ่นบอกหมาน้อยตายมาวางให้พร้อมมือหานี่หมาก็ตายหมาน้อยเด้
โอ้ตายก็คือศูนย์เนาะปู่เนาะมือก็ห้าเนาะ
แม่นแม่น
อืมๆๆครับครับครับ
แล้วเพิ่นก็วางไว้บาดนี้
ครับ
วางให้หมาตายเอาแม่เจ้าหมาน้อยตายมาหยังเพิ่นเลยวางให้เพิ่นบ่ปากเพิ่นก็ไปเลย
ครับ
ก็เลยหมาก็เป็นหาเป็นหกก็เลยตี60 50นำ
ครับ
นั่นล่ะที่ตีนะ มันก็ คิดว่าเลขศูนย์มา100%ว่ะพ่อแอม
ครับปู่
น้ำตาเทียนเอาไปเลขศูนย์อีกดิ
น้ำตาเทียนก็เห็นเลขศูนย์ชัดบ่ครับ
เออเดี๋ยวสิส่งเลยไล่ไปเพิ่งพร้อมชัดเลขชัดอีหลีเลขไทยอาราบิกดิ
ครับครับครับปู่
เลขชัด สิว่าเลขน้ำตาเทียนให้ฟังเลยบ่คือสิส่งไล่ไปเองจังได
อันว่าให้ FC ฟังเลยครับปู่ เดี๋ยวผมจังสิเอาลงประกอบภาพประกอบใส่ให้ FC เบิ่งครับ
เออเอาเขียนไว้เด้อซั่นน่ะ
ครับ
เออ เลขน้ำตาเทียน ที่ ผู้เพิ่น ว่าสิให้ช่วงบ่ายนั่นล่ะก็ให้มาแล้ว
ครับ
เออก็เป็นเลข043
043ครับปู่
มีส่ำนี้
ครับ
เพิ่นให้สามตัว บ่ได้สองตัวเด้บ่แอม
ฮะ
บ่ได้สองตัวแต่ว่าเราก็สิซื้อนำกันสองตัวคือเก่านั่นล่ะตัดซื้อเอา
ครับครับ ครับ อัน
ซื้อ30 40ส่ำนี้ก็พอ43
ครับ
เพราะว่าข้าสิมั่นใจเฮาบ่ได้ไปเอาเลขผู้ใดก็สิส่งน้ำตาเทียนไว้เบิ่งชัดๆเลย
ครับ
เลขก็มันก็เข้านำแม่มาบอกพ่อแม่ที่ตายมาบอกเลข60กับ50พร้อม
ครับ
น้ำตาเทียนเฮาก็ได้043
ครับ
ได้ส่ำนี้ล่ะ
บาดนี้ปู่เลข154นี่เขาก็เอาไว้คือเก่าเนาะ
154นี่ ตัดออกไปเลยบ่ต้องหลายตัว
ตัดออกเลยบ่ครับ
ตัดออกไปเลยบ่ต้องมันไอ้ FC มันซื้อ หลายมั่นใจตัวพี่บาดเนี่ย
ตัว043
แม่นมั่นใจ043ของ60 50ส่ำนี้พอ
ครับครับปู่ครับผม
มันสิหลายไป FC เขาสิเสียใจบางคนเพิ่นก็บ่มีเงินหลายเนาะ
ครับ
เออผู้เพิ่นบ่มีเงินหลายเพิ่นก็อยากซื้อน้อยๆเออผู้เพิ่นมีเงินหลายอยากซื้อหลายคือว่าซื้อหลายมันจะได้คืนบ่คันเขาซื้อหลายจังซี่นะ
ครับ ครับเฮา
เป็นห่วงจังซี่ดิ
เอาตัวเฮามั่นใจเนาะปู่เนาะ
เอามั่นใจไปเลย40 60 50
ครับโอ้แน่นอนแน่นอน
เออบ่เกินนี่เลขกันนะ
ครับ
เออบ่เกิน40 50 60ดอก
ครับผม
แต่ว่าจากการ43นั้นเลยล่ะเพราะว่ามันได้เลขตาน้ำตาเทียนเฮา043
ครับผม
เลขโยมแม่มาบอกเพิ่นตายจากไปนั่น60 50
ครับ
เพิ่นเอาหมาน้อยตาย จับไปเพิ่นกำมาไว้ในมือหามือเพิ่นข้างเดียวเนี่ย
ครับ
ปัดแบมือออกเป็นหมาน้อยตาย
ครับโอ้กำมาครับผม
เออนั่นละมันก็มั่นใจเขาเก่าว่าเนี่ย
ครับผม
บานเลข
สาธุสาธุครับ
ไอ้ 154เนี่ยตัดออกไป
ครับ
บ่เข้าแท้
บ่เข้าบ่เข้าเนาะครับเนาะ
บ่เข้าคันว่าแม่มาบอกนี่ มั่นใจทั้งศูนย์หลายกว่า
ครับ
เนี่ย แต่ว่าอายุเพิ่นก็บ่อยากซื้อนะมันมั่นใจตัวที่หลายกว่า60 50พี่นะ
ครับครับปู่ครับผม
เพราะว่า ท่านไปเลย40นั่นน่ะ40กันเน้นที่กันนี่
ครับผมเน้น40อีกครับผม
เน้น40 50 60กันจังหวะ
ครับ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 ได้ครับปู่ได้ครับ
แล้วก็30ที่กันออกไปกับ43กันออกไป
ครับ
กันเพื่อผัดเปิดไงซะ
ครับผม
เอาตัวมันจังๆ60 50 40
ครับ
ตัวกัน 43แล้วก็30
ครับ ครับผม
ตัวกันออกไปไม่ให้เน้นหนักให้คันสิหนักอีกให้
ครับ
FC นี่หนักไปเลย60 50กับ
ครับ
40ตัวหนักตัวเน้นหนักหนักมีจากหลักมึงเอาไว้มีจากหลักล่ะ1
ครับ
2มี3หลัก
สามหลักสามหลักครับ
40 60 50นี่คือตัวเน้นหนัก
ครับ
ตัวกัน43 30กัน
ครับ
คันผู้ใดมักไอ้เล่นเนี่ยเล่นเลขศูนย์ไปเลยบ่พลาด
ครับ
เนี่ยเลขศูนย์นี่มา100% ผู้ใดว่ามีเลขศูนย์นี่
ครับ
วันนี้บ่มีเลขศูนย์นี่สิเศร้าให้เลข
ครับผม
บอกตรงเลยมั่นใจเลขศูนย์หลายพอโยมแม่เพิ่นเอาหมาตายมาให้
ครับ ครับ อุสาธุสาธุปู่
หมาตัวน้อยๆนี่เห็นว่าคนนี่ พองตายแล้วนกกำจนตายดิผู้นี่
ครับ หมากะสี่ขาครับผม
เมื่อหาย
หมาสี่ขาตายแต่ศูนย์เนาะปู่เนาะ
นั่นละมันเขาก็เดินนำเฮาบ่ได้ที่ดูนี่
ครับ ครับมาเบิดเลยครับ
เพราะสิ นั่นละมันศูนย์วันนี้คันว่านี้ศูนย์สิบ่บอกเลขเอา
ครับ
ก็อยากให้ความปรารถนาดีมันเป็นหยังเด้
ครับ
เขาเรื่องวิชามากสิเบาเอี่ยมมาซอยคนดิ
ครับ
บ่แม่นเอาเงินคนดิ
สาธุสาธุแม่
มาเพื่อซอยคนคักเด้เบาเอี่ยม
ครับครับแม่นอยู่ครับ
ทั้งท่านก็เขาก็ประพฤติปฏิบัติธรรมไปทั้งซอยคนเขาก็ซอยไปสินะ
ครับปู่สาธุ
ไปพร้อมกันกับปฏิบัติธรรมไปพร้อมกันกับซอยญาติซอยโยมผู้เพิ่นบ่มีอยู่มีกินเนี่ยเพิ่นได้
ครับ
ยังไข่จังซี่นะ
ครับ
ถึง20 บาท10 บาทนี่ก็ยังไข่
ครับ
สินะเขาปฏิบัติธรรมไปก็อีกไปแง่นึงเขาไปควบไปพร้อมกันน่ะนะ
ครับปู่
เราต้องมีความเมตตาซอยญาติซอยโยมมานำบางครั้งบางคราว
ครับ
บ่แม่นว่าสิปฏิบัติธรรมรับหูรับตาไปบ่แม่น
ครับ
ญาติโยมเพิ่นก็เดือดร้อนเพิ่นก็ทุกข์คือกันเมื่อเขาจะตอบแทนเพิ่นได้ของดีๆได้ตัวดีๆ พอซอยเพิ่นได้ก็ซอยไปสินะคิดหลังสิที่ตอนเนี้ย
ครับสาธุสาธุครับ
บ่แม่นว่าสิมาไอ้ปฏิบัติธรรมก็ดีอยู่ ธรรมะก็สุดยอดสุดประเสริฐละธรรมะนั่นน่ะ
ครับครับสุดยอดครับ
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮานั่นสุดยอดแล้ว
ครับ
คำสอนของเพิ่นนั่นน่ะแต่ว่าเมื่อเฮาบ่ทันได้ไปถึงนั่น เฮาก็ต้องมีการซอยญาติซอยโยมไปนำซั่นนี้ดูเนี่ย
ครับสาธุอุ้ย
นั่นล่ะเว้าแอม
ซอยเหลือ ครับ
ฟันธงขาด ถึกแน่นอนทุ่มไปเลย
สาธุสาธุปู่สาธุครับผม
40 60 50
ครับ
เน้น
ครับ
ที่ว่าละเน้น40 60 50
ครับปู่
ตัวกัน30 43ตัวกันพ่อ
ครับผม
แล้วก็เลขที่ต้องงวดนั้นตัดออกไปไม่ต้องซื้อเสียเงิน
ครับ
ว่าเขาแท้แน่นอน
ครับ
ตัดออกไปเลยเอาเลนลักศูนย์พี่ที่ว่างไปละเปีย
ครับ ครับ
เลนตัวมันถือกอย่างเขาอ่ะ
ครับปู่
เดี๋ยวตัวเสียเงินตัวเสียเงินเลยเป็นเสียเงินไปบอกอย่างเอฟซี
ครับ ครับ
เขาอยากให้เพิ่นได้เพิ่นมีอยู่แล้วเพิ่นอยู่มีอยู่มีกินได้เอาไปใส่นั่นใส่นี่ปีใหม่อยู่แล้ว
ครับ
จังสี่นะความปรารถนา
สาธุสาธุปู่
เอาสุดท้ายนี่กะศิลาดิ
ครับปู่
อวยลงดิบัด
ครับ
มันใจบ่ยังว่าต้องย่านคือเก่า
ครับ ครับผม
แต่เขาคือเก่าคือเก่าว่าเด็ก
ครับ
สองตัวก็เอาเอาไปกันยังไข่บ่กันยังไข่ดีบ่ยังถึงสองตัวยังไข่ก็
ครับ
บ่ถึงที่เนาะ
ครับครับแม่นครับปู่
สองตัวนั่นแหละ เอากาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้บ่าวแอมหรือ FC สุขุสุขคนล่ะ
ครับ
ให้มีความสุขความเจริญ
สาธุสาธุครับ
ปรารถนาสิ่งใด ไว้คิดไว้ก็สมปรารถนาทุกประการเด้
สาธุสาธุครับ
อ FC สาธุ
ครับกราบลาครับปู่กราบลาคร
เจริญพรย่าครับลาเจริญพรเดี๋ยวได้ส่งนั่นบ่แอม
ับสาธุสาธุ ครับ
เอาไอ้ไลน์บ่แอมมาเนี่ยสิส่งมันเลขไปให้ส่งไลน์มาเนี่ย
ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมทักไลน์ไปหาครับปู่
เบอร์นี่เด้อเบอร์นี่เด้อ
ครับครับปู่ครับผม
เอา
ครับกราบลาครับครับผมครับผม
เจริญพร
ครับสาธุสาธุครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะโอ้ปู่มั่นใจแห้งครับท่านผู้ชมมั่นใจหลายครับ มั่นใจกว่างวดก่อนๆนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นผีแม่อีกมาหาครับฝันเห็นโยมแม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เลขน้ำตาเทียนครับเข้ากันปานหยังครับ ปู่มั่นใจซอยเหลือญาติโยมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขของปู่ฤาษีของเฮาไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของปู่ฤาษีฟ้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขขันน้ำมนต์ครับ 043 043ครับ แล้วก็ผีแม่มาหาครับท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลข60 50 40เน้นๆเนาะครับ FC เนาะเน้นๆครับแล้วก็43กับ30นี่เป็นตัวรองครับ คันถ่าย FC มักวิ่งก็คือวิ่ง0เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16ธันวาคมพศ2565นี่ครับท่านผู้ชม ปู่มั่นใจครับปู่มั่นใจแห้งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ154 154นี่ตัดออกครับ154ตัดออกเนาะครับเนาะ คันถ้า FC สิเอาเป็นตัวกันก็เอาไปลองเบิ่งเนาะครับ FC เนาะก็บ่เสียหายครับท่านผู้ชมขอให้มีโชคใหญ่ครับปู่ฤาษีฟ้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกนี้
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ